คือบรรยากาศ ที่ตลาดแหกหมานในงาน ประเพณี วันออกพรรษาของเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับ ตรงกันข้ามก็คือ วัดศรีมงคลเหนือซึ่งเป็น ที่ประดิษฐาน พระธาตุพนมจำลองหรือเจดียังวิสุทธิเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีมงคลเหนือ แล้วก็อดีตเจ้าคณะจังหวัด ฝ่ายธรรมยุต ไป
ต้องไปซื้อของเดินย่อยปั๊บปั๊บ
ไปไปไป นี่คือบรรยากาศภายในตลาดแหกหมานนะครับ ซึ่งปกติเขาก็จัด ทุกวัน ศุกร์กับวันเสาร์นะครับ แต่ในช่วงเทศกาลออกพรรษาก็จัดทุกวันนะครับ หลังจากเราซื้ออาหารโซนนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาชมเรือ โบราณนะครับเรือ ประกวดเรือโบราณ ซึ่งผลการประกวดก็ออกแล้วนะครับ เรือที่ชนะเลิศคือเรือลำนี้นะครับก็มาดูได้นะครับชนะเลิศนะครับ หลังจากซื้ออาหารมาก็มานั่งทานตรงนี้นะครับ เขามีเก้าอี้ไม้ โต๊ะเก้าอี้ไม้ไผ่ มา ให้บริการนักท่องเที่ยวที่ซื้ออาหารก็มานั่งทานตรงนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังรอชมการลอยกระจู้หรือลอยโคมลอย ในแม่น้ำโขงนะครับ ก็อีกไม่กี่นาทีนะครับก็จะมีการปล่อยโคมลอยหรือ กระจู้นะครับออกมาจากใต้สะพานมิตรภาพไทยลาว เราก็จะรอชมอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามคือแขวงสะหวันนะเขตนะครับ เมืองไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนะครับ โอ้พระจันทร์ก็ ยังสลัวนะครับมีมีเมฆบางๆบังอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศของค่ำคืนวันที่ เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณลาน แหกหมานนะครับ ของเทศบาลเมืองมุกดาหารซึ่งอยู่ซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ติดกับปากห้วยมุกนะครับตรงนี้ จะเป็นปากห้วยมุกเดี๋ยวจะพาไปดูปากห้วยมุกนะครับ ตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นวัดศรีมงคลเหนือนะครับเป็นสถานที่จัดกิจกรรมสวดมนต์เมืองเออเขาจะปล่อยตรงนี้แล้วกระจู้ล่ะ ฮะโอ้โอ้กระจู้กำลังปล่อยออกมาอ๋อตอนนี้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ น่าจะปล่อยมาจากเรือเนาะ เรือกลางแม่น้ำโขง ที่อยู่ใต้สะพานลงมา ตอนนี้กระจู้กำลังไหลออกมานะครับ กำลังปล่อยออกมาจากเรือที่อยู่กลางแม่น้ำโขงนะครับ อ่าตอนนี้คือปากห้วยมุกนะครับตอนนี้คือปากห้วยมุก อ่าวัดศรีมงคลเหนือนะอยู่ตรงปากห้วยมุกพอดีครับ แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับโรงเจ โรงเจอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ตอนนี้กระจู้ปล่อยออกมาแล้วครับปล่อยมาจากเรือนะครับเรือกลางแม่น้ำโขง เหนือเหนือวัดศรีมงคลเหนือขึ้นไป นี่คือเรือเจ้าพ่อธนูทอง ซึ่งเป็นเรือที่ชนะเลิศการประกวด เรือโบราณนะครับ ของปีนี้นะ เรือเจ้าพ่อธนูทอง ชนะเลิศการประกวดเรือโบราณ อันนี้คือตัวเรือธนูทองนะครับ ซึ่ง ชนะเลิศการประกวดเรือโบราณ ตอนนี้กระจู้นะครับ หรือโคมลอยได้ถูกปล่อยลงมานะ ที่แม่น้ำโขงแล้วนะครับ ความยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ถูกปล่อยมาจากเรือกลางแม่น้ำโขงนะครับ ความยาวของกระจู้ระยะทางประมาณ หนึ่งกิโลเมตรครับ เป็นโคมลอยนะครับ ก็จะปล่อยออกมาทีละดวง ลอยมาเป็นสาย ก็มีการปล่อยมาเรื่อยๆครับจากจากเรือกลางแม่น้ำโขงครับ ก็จะเห็นแสงไฟระยิบระยับ จากกระจู้ที่ปล่อยลงมาครับ จากโคมลอยนะครับหรือกระจู้นั่นเอง ครับ ภาพที่พวกเรากำลังเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือ การลอยกระจู้กลางลำแม่น้ำโขง ที่ ท่าเมืองมุกดาหารนะครับ เป็นการลอย โคมลอยจากเรือ จากกลางแม่น้ำโขงนะครับ ระยะทางของกระจู้ก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตร อันนี้เป็นเป็นเอกลักษณ์ของ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ทุกวันออกพรรษานะครับ ก็จะมีการ ลอยกระจู้หรือโคมลอยนะครับ กลางลำน้ำโขงเป็นสายแบบนี้นะครับ เป็นเขาจะเรียกว่ากระทงสายเขาจะเรียกว่า โคมโคมสายก็ได้ จะปล่อยออกมาเป็นสายนะครับ ไปตามสายน้ำนะครับ ทำให้มองดูเป็นแสงระยิบระยับสวยงาม ซึ่งเห็นได้เฉพาะในคืน วันออกพรรษาของทุกปีเท่านั้นนะครับ ซึ่งท่านสามารถดูได้ที่จังหวัดมุกดาหารที่เดียวนะครับ